สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกครั้งนะครับกับร้านหน้า Saranrom ของสะสมนะครับซื้อขายเหรียญนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับวันนี้ คลิปนี้มาทำภารกิจนะครับจากคราวก่อนนะครับที่ ได้เหรียญ2 บาทสีเงินมา1ถุงนะครับ 1,000 เหรียญนะครับนี่นะครับ วันนี้เลิกดีนะครับก็ ไม่ได้ว่างนะครับแต่ว่าต้องรีบมาคัดให้เสร็จนะครับจะได้ ไม่มีแบบ คิวค้างนะครับคือตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็คือต้องมารีบทำให้เสร็จนะครับไม่งั้นเหรียญมันจะค้างอยู่นะครับก็วันนี้นะครับ ถุงนี้นะครับ2 บาท จำนวน 1,000 เหรียญนะครับก็ที่สั่งซื้อมานะครับจากพี่ๆในกลุ่มซื้อขายนะครับก็จะมาคัดดูนะครับว่าจะได้เหรียญ ปีพ.ศ. 2548 กี่เหรียญปี 2549 กี่เหรียญแล้วก็ปี 2550 นะครับ48 49 50 จะได้กี่เหรียญนะครับจะโชคดีได้50บ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับ ช่องนี้นะครับ SaranromCoinChannel นะครับนี่นะครับซื้อขายเหรียญนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับร้านอยู่จังหวัดสุราษฎร์นะครับไม่มีสาขาจังหวัดอื่นนะครับแต่ก็ อยู่จังหวัดไหนซื้อขายกันได้ทั่วประเทศนะครับเพื่อนๆซื้อขายเหรียญนะครับเน้นติดต่อทาง LINE นะครับ LINE ID 0954124443 นะครับจะส่งเหรียญมาขายนะครับหรือว่าจะซื้อเหรียญจากทางช่องนะครับก็ LINE นี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ เดี๋ยว ผมจะมาทำการคัดแยกให้เพื่อนๆดูนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะเล่นต่อเนื่องหรือว่า สวยงามอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับก็มาเริ่มกันได้เลยนะครับเพื่อนๆไปชมกันเลยครับครับเพื่อนๆครับมาดูกันเลยนะครับคลิปนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะปวดหัวหรือเปล่านะครับก็ คลิปนี้ผม ทำเป็นภาพสปีดนะครับน่าจะคูณ4นะครับเพื่อที่จะได้ให้ดูต่อเนื่องนะครับว่าการคัดเหรียญของผมนะครับซื้อเหรียญ2 บาทมา 1,000 เหรียญเนี่ยแล้วก็ทำการคัดนะครับจะได้ดูต่อเนื่องเลยนะครับว่า ในถุงนี้ 1,000 เหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ผม เจอ จริงๆนะครับเหรียญปี 50 ปี 49 แล้วก็ปี 48 นะครับนี่นะครับก็ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้ต่อเนื่องนะครับว่า เริ่ม คัดจนครบ 1,000 เหรียญนะครับว่าจะ ได้ เหรียญปี 49 กี่เหรียญแล้วก็ปี 48 กี่เหรียญ ปี 2550 กี่เหรียญนะครับราคาสำหรับปี 48 49 นะครับตอนนี้ก็ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับเพื่อนๆ นอกจากเป็นเหรียญที่เป็นหลอดสภาพไม่ผ่านการใช้งานตัวนั้นก็จะมีราคาสูง ส่วนตัวเนี้ยที่ผมเคยขายไปนะครับ ก็ปี 48 หรือปี 49 นะครับ ผมจะขายอยู่ที่เหรียญละ 2.50 บาทนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้มีสต็อกเก็บไว้เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ค่อยได้เก็บนะครับ นอกจากจะมีลูกค้าสั่ง ผมก็มีโอกาสได้มาผมก็จะหาให้นะครับ ก็ไม่ได้เก็บไว้เป็นไม่ใช่เป็นเหรียญตัวหลักนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2548 แล้วก็ปีพ.ศ. 2549 นะครับเพื่อนๆไม่ใช่เหรียญตัวหลักที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญตัวหลักๆที่ผมประกาศรับซื้อนะครับกับ 2 บาทสีเงิน ก็คือเหรียญ 2 บาท สีเงินปีพ.ศ. 2550 นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะรับซื้อก็อยู่ที่ราคาแค่เหรียญละ 5 บาทนะครับเพื่อนๆ ราคารับซื้อจะไม่สูง เพราะว่าผมรับซื้อมาเพื่อที่จะขายในราคาเหรียญละ 7.50 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความต้องการกันเข้ามาเยอะนะครับ ผมก็อาจจะปรับราคาขึ้นให้นะครับ แล้วก็ราคาที่ผมขายไปก็อาจจะไปขายที่เหรียญละ 8 บาทหรือ 8.50 บาท ในกลุ่มซื้อขายอ่ะขายอยู่เหรียญละ 8.50 บาทนะครับ ซึ่งผมก่อนหน้านี้ผมก็ขายอยู่ 100 เหรียญก็ 850 นะครับ อันนี้พูดถึงเหรียญ 10 บาท เอ้ยเหรียญ 2 บาทปี 2550 นะครับ ก็ผมจะขายอยู่ในกลุ่มซื้อขายเหรียญละ 8.50 บาทนะครับ แต่ว่าสำหรับเนี่ย FC ทางช่อง YouTube ที่แบ่งปันกันเข้ามาขอ ผมก็จะขายให้ในราคาเหรียญละ 7.50 บาทนะครับ ถ้าผมมีก็แบ่งได้นะครับในราคานี้ก็คือเหรียญละ 7.50 บาทนะครับสำหรับเหรียญ 2 บาทปี 2550 นะครับ นี่นะครับ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมถ่ายไว้นะครับ แต่ว่าเวลาการคัดเลือกจริงๆของผมในคลิปเนี้ยนะครับ จนครบ 1,000 เหรียญน่ะ ผมใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้ามาอัปโหลดคลิปทั้งครึ่งชั่วโมงมันก็จะยาวเกินไปนะครับ ก็เลยมาใส่ speed ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นเวลาประมาณ 6 นาทีนะครับ ก็มา speed คูณ 4 ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ก็เจอเหรียญปี 50 หลายเหรียญแล้วนะครับ จากที่ดูในคลิปนะครับเพื่อนๆ นี่ก็นั่งคัดไปเรื่อยๆนะครับ 48 49 ปีพศ 2549 นะครับ จะเยอะที่สุดนะครับ ปีพศ 2549 จะพบเจอเยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็รองลงมาก็คือปี 48 แล้วก็พบเจอน้อยที่สุดก็คือปี 50 นะครับ ตอนบรรยายนี่อาจจะมีเสียง เหมือนสั่นๆโทรศัพท์เข้านะครับเพราะว่าปกติผม จะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์นะครับผมบันทึกคลิปทุกครั้งผม จะปิดโหมดมือถือนะครับก็วันนี้ลืมปิดโหมดนะครับก็อาจจะ มีในระหว่างการบรรยายอาจจะมีเสียงสั่นๆของสายเรียกเข้านะครับผมถึงเน้นย้ำกับเพื่อนๆนะครับว่าส่งเหรียญมาประเมินราคาหรือสอบถามเรื่องเหรียญนะครับให้เน้นติดต่อทาง LINE นะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผม ไม่สะดวกรับโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ น่าจะเกินครึ่งแล้วนะครับตอนนี้คัดแยกมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้ เล่น ยาวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าจนจบเลยนะครับ อันนี้ก็มาใส่สปีดใส่ลูกเล่นแล้วก็ให้ดูจนจบเลยนะครับแล้วก็ได้รู้กันเลยนะครับว่าได้เท่าไหร่ในถุงนี้นะครับแต่ละถุงอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับได้มากบ้างน้อยบ้างนะครับเพราะว่าผมก็ทำแบบนี้มาหลายถุงแล้วนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะ ทำราคาให้เพื่อนๆดูนะครับเอา ราคาจริงที่ผมเคยขายได้ กับเหรียญ2 บาทปี50ตัวเนี้ยผมเคยขายได้สูงสุดเหรียญละกี่บาทนะครับเดี๋ยวคลิป ต่อจากเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปดึงข้อมูลจาก ที่ผมเคยขายไว้นะครับแล้วก็ เอา ภาพนั้นนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า เหรียญ2 บาทปี50เคยสูงสุดนะครับ เหรียญละกี่บาทนะครับตอนนั้นก็ หลายปีมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปค้นข้อมูลแล้วก็เอามาทำเป็นคลิปทำเป็นประวัติให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็ ใครเจอก็เก็บไว้ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับดูตามคลิปเลยนะครับเดี๋ยว คัดแยกเสร็จตัวนี้เดี๋ยวผมจะ สรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าแต่ละปีพ.ศ. ปี 48 ได้กี่เหรียญปี 49 ได้กี่เหรียญแล้วก็ได้ปี 50 มากี่เหรียญนะครับก็เดี๋ยวจะ สรุปให้ดูนะครับในคลิปนี้นะครับแต่ว่าขอแจ้งนิดนึง มันไม่ใช่ได้แบบนี้ทุกถุงนะครับอันนี้ก็คือเป็นการสุ่มการคละมานะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเห็นไหม เหลือไม่กี่เหรียญแล้วนะครับนั่งคัดประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนี่นะครับแต่มาย่อให้เหลือประมาณ6นาที7นาทีนะครับเรียบร้อย แยกหมดแล้วนะครับอันนี้ 1,000 เหรียญ49 48 แล้วก็ปี50โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมา สรุปให้ดูนะครับว่า ได้อะไร อย่างละกี่เหรียญนะครับเพื่อนๆตอนนี้ <laughs> ผมได้คัดแยกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะคิดว่า ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าไม่ใช่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมคัดแยกนะครับผมทำสปีดคลิปนะครับ ให้มันเร็วขึ้นนะครับเวลาจริงๆที่ผมคัดแยกตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ26นาทีกว่าๆเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ตัวนี้นะครับแต่ว่า เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูอย่างต่อเนื่องแล้วก็เหมือนกับว่า ไม่มีการตัดต่อนะครับอยากให้รู้ว่าเหรียญที่ได้คือได้มาจากถุงจริงๆนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับก็ใช้เวลาประมาณ26นาทีนะครับแต่ว่าคลิป ที่ว่าเร็วๆนั้นก็คือผมใส่ speed ไปนะครับเพื่อนๆใส่ speed แล้วก็ อาจจะใส่แล้วก็ใส่เสียงพากย์ของผมไปนะครับ คราวนี้มาดูกันเลยสรุปกันเลยนะครับว่าได้เหรียญอะไรบ้างนะครับเอา ตัวนี้ก่อนแล้วกันนี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเหรียญที่ได้นะครับ 1,000 เหรียญนะครับได้ปี50 10 20 21 22 23 24 25 ปี50นี่นะครับ25เหรียญนะครับก็ถุงนี้ ได้เยอะกว่าถุงก่อนนะครับถุงก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับได้ประมาณ10กว่าเหรียญนะครับผมถ้าว่างผมจะสั่งมาทำแบบนี้ครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับเพราะว่าการทำคลิปมันต้องใช้เวลาแล้วก็มันต้องแบบต่อเนื่องเหมือนคลิปเนี้ยคลิปนี้คือผมตั้งใจทำเลยนะครับให้เพื่อนๆดูแต่ว่า ไม่รู้จะว่าจะได้ทำคลิปแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้อง เลือกคัดแยกให้เสร็จนะครับภายใน เวลาที่จำกัด 1,000 เหรียญเลยนะครับเพื่อที่จะได้บันทึกวิดีโอได้ต่อเนื่องนะครับนี่นะครับก็ได้ปี50นะครับ ได้ปี50 25เหรียญนะครับตัวนี้นะครับ หลายๆท่านถามว่าผมขายเหรียญเท่าไหร่นะครับปี50ผมขายอยู่เหรียญละ 7.50 บาท นะครับเพื่อนๆตัวนี้ผมขายอยู่เหรียญละ 7.50 บาทนะครับในกลุ่มซื้อขายผมจะขายอยู่ที่เหรียญละ8บาทถึง8.50 บาทนะครับนี่นะครับปี50ผมขายให้กับ FC ทางช่อง YouTube อยู่ที่ 7.50 บาทนะครับ แต่ว่าราคารับซื้อผมจะรับซื้อไม่สูงนะครับเพราะผมจะมาขายราคา 7.50 บาทนะครับราคารับซื้อของผมนะครับผมซื้อในพื้นที่ได้อยู่ที่เหรียญละ5บาทนะครับผมขายเหรียญได้1เหรียญกำไรผมจะ เท่ากับ 2.50 บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ผมซื้ออยู่ประมาณนี้มานานแล้วนะครับก็ หลายๆช่องก็ทำรับซื้ออยู่เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูเองนะครับว่าช่องไหนซื้อแพงก็ขายช่องนั้นได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าที่ผมซื้อเหรียญ5บาทเพราะว่า ผมอยากขาย 7.50 บาทนะครับผมอยากขายราคาเนี้ยผมก็เลยรับถูกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแต่ไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะ ถ้าเพื่อนๆ ต้องการกันเยอะผมอาจจะปรับเป็น6บาท7บาทก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับปี50นะครับเดี๋ยวมาสรุปกันก่อนนะครับ คลิปนี้ถุงนี้ 1,000 เหรียญได้ปี50 25 เหรียญนะครับปี48อันนี้กองละ20นะครับ1 2 3 4 5 100 180 2 4 6 186เหรียญนะครับปี48 186เหรียญนะครับแล้วก็เยอะที่สุดก็คือปี49นะครับเนี่ยครับทั้งหมดเลยที่ผมนั่งคัดอยู่นะครับปี49นะครับ789 789เหรียญนะครับตัวนี้ก็เป็น ยังไงอ่ะ ไม่ใช่เป็นตัวเลขที่แน่นอนเท่ากันทุกถุงนะครับเป็นแค่ แต่มันวัดได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือปี 49 จะเยอะที่สุดนะครับ ปี 48 จะ อันดับ2นะครับ แล้วก็ปี 50 จะเป็นอันดับ1นะครับที่พบเจอน้อยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างจะเพลียกับการคัดแยกก่อนหน้านี้นะครับ ก็ อาจจะ คิดคำพูดไม่ค่อยออกนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเพื่อนๆอย่าว่ากันนะครับ สรุปนะครับก็ตัวนี้ ก็มีลูกค้าสั่งอยู่นะครับ ตัวนี้มีลูกค้าสั่งผมอยู่นะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าสั่ง100เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็สั่ง100เหรียญแต่ว่าปี 48 ผมจะเก็บไว้นะครับ ปี 49 ผมอาจจะ รวบรวมกับเหรียญชนิด5บาทเหรียญ1บาท แล้วผมก็ ไปแลกนะครับ เอาไปแลกที่กรมธนารักษ์นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เก็บอยู่แล้วปี 50 นะครับ ตัวเด็ดนะครับ ก็มีออเดอร์สั่งอยู่ สั่งก็ หลายร้อยเหรียญเหมือนกันนะครับ ผมก็หาอยู่นะครับ ก็ผมก็ขายอยู่อย่างที่กล่าวไปผมขายเหรียญละ7.50 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รับซื้อไม่อั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ราคา7.50 บาทนะครับ นี่นะครับ ผมรับซื้ออยู่เหรียญละ5บาทนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะซื้อในพื้นที่ซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้เพราะว่าเครือข่ายของผมยังพอหาได้นะครับ รับซื้อในราคา5บาท ผมก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆในราคา7.50 บาทนะครับ ก็ อยากได้ก็ สั่งจองไว้ได้นะครับ แต่ว่าคิวยาวนิดนึงนะครับของผม <laughs> ขาย7.50 บาทคิวจะยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาทำคอนเทนต์ คัดแยกเหรียญก็ นานๆน่าจะทำสักครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ เพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เฉพาะคัดแยกตัวนี้ก็20 กว่านาทีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ดึกแล้วนะครับ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งนะครับ วันที่ 11 นะครับ วันที่คัดแยกนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะได้เผยแพร่วันที่ 12 หรือวันที่ 13 เมษายนนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ มาทำคอนเทนต์เล็กๆ แต่ว่าก็ตั้งใจทำให้กับเพื่อนๆ ได้รับชมอะไรที่ แปลกใหม่นะครับ กับเหรียญตัวนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสพบเจออยู่ พวกนี้มีโอกาสพบเจอทั้งนั้นนะครับ ใครที่พอมีกำลังจะเก็บนะครับ จะเก็บทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ถ้ามีกำลังทรัพย์ก็เก็บสะสมได้นะครับ คัดเลือก คัดแต่ที่สภาพใหม่ๆ แบบเนี้ยไม่มีเมจิก แต่ว่าพวกเมจิกแบบเนี้ยครับเพื่อนๆก็ล้างออกได้นะครับ ผมเคยเอาใส่ขวดแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์แล้วก็เขย่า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 แล้วก็ เอามา แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดมันก็เป็น สภาพใหม่เหมือนเดิมนะครับ เหรียญพวกนี้มันทำความสะอาดง่ายนะครับ นอกจากเป็นสนิมพวกเนี้ย ก็เราก็ไม่ต้องเก็บเราเก็บพวกที่ สวยๆนะครับเพื่อนๆเหมือนพวกเนี้ยเราเก็บเลือกเก็บแต่ที่สวยๆทำความสะอาดน้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญ2บาท สีเงิน ปี 49 48 49 50 นะครับ ผลิตมาแค่ 3 ปีพศนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมต้องขอตัวไป อาบน้ำพักผ่อนก่อนนะครับ เพื่อนๆก็คลิปนี้ก็ยาวนานนิดนึงนะครับ ก็แต่ว่าตั้งใจทำให้กับ FC ได้ดูอะไรที่แปลกๆ ใหม่ๆกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ผมมีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะครับ ข่าวสารวงการเหรียญราคารับซื้อหรือว่าคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ จะได้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ